โอเคกลับเซิร์ฟเก่าก่อน OCSP DDNS Net CSP เอา เคเอาไว้เอาไว้ เซิร์ฟปรับปรุงเอ้ยเซิร์ฟปรับปรุงเหรอ เราก็มีคนเล่นอยู่นี่ ฮะ เราเล่นนะเพื่อว่า ใครไร โอ้เอาตัวรอดก็ได้ มา มีของอะไรให้เก็บไหม โอ้ยใหญ่อะ ยันข้างบนเนี่ย โอ้โหขึ้นแป๊บ ว้ายันข้างบนเลย ยันข้างบนยันข้างบน โอ้ยข้างบนก็ ลาวาก็มี โอ้ ตรงนั้นก็มีด้าม ตัดไม้อย่างแรกเลย โอ เค แต่ยึดบ้านก่อนเดี๋ยวต้องไปยึดบ้าน เราไม่มี ไปละ เอ้ยนี่ไง นี่ หยิบของหยิบของ โอ้ย อันนี้จำเป็น เดี๋ยวลาวาลุย ลาวาหลุดเหรอ ไอ้บ้า แหลกก็แหลกแหลก โอเคขึ้นได้ละ ที่จริงอยากได้ pickaxe ด้วยนะ เดี๋ยวต้องทำเตียงนอน แกะมานี่มานี่แกะมานี่ แกะมานี่หน่อย แกะน้อยวันนี้หน่อยตุยตุดกันไหม ไปเถอะไปตัดไม้ตือ test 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 โอ้ test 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 ดู มาทำลายแกะให้หมดเลย โอเค เหลืออีก2ตัวให้ค่ะ โอเค อาหาร ตัดไม้ ทำลายป่า ตัดไม้ ตัดไม้ โอเคได้แล้ว ครับครับครับ เดี๋ยวไปที่บ้านก่อน มา ออกมา บ้านเรา ตรงนี้แหละที่จะเป็นมุมทางบ้านเรา โอเค โอเค เดี๋ยวไปทำไอ้นั่นขวานก่อน แล้วค่อยออกไป เดี๋ยวเสริมก่อน Skylish นิสัยไม่ดี ติดฮะ ติดต้นไม่ดีตัดต้นไม้แล้วไม่ปลูกขึ้น <laughs> ขี้เกียจให้ อยากยึด เลย ยึดเลยไม่ให้หรอก เดี๋ยวไปขุดหินก่อน โอเค โอเค ไม่งี้ โอ้ยใครเข้าไปโดนฆ่า <laughs> ยึด ใครเข้ามาโดนฆ่า อุดบล็อกแป๊บ มีบล็อกอะไรบ้างไม่มีไปแล้ว โอเคได้แล้วไปแล้ว เดี๋ยววางเมื่อจะได้จุด โอเคเดี๋ยวไปตัดไม้เยอะๆมันเกิน เราจะอยู่กับ NPC เฮ้ยเจอถ่าน เห็นถ่านเปล่า สักอะไรนะชื่ออะไรนะชื่อกายปะกายตอนนี้อยู่ปะ น่าจะอยู่นะ มีเฟซปะ
กางเกงลูกเสือเอามาใส่เข็มขัดเดี๋ยวนี้ ลุก
แป๊บนึงยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม เชดคอนทีน อวีเด นี่คือเฟซเราสามารถเพิ่มได้ เฮ้เฟซเรานะ ได้เท่าไหร่โอเคได้22บล็อกไม้ กับ
แล้วมันเป็นผีกะตนใด มันสิงร่างแม่หญิงคนใดวะ
โอเคกับ เฟซเราชื่อสกายซีเฮด ฮะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เพิ่มเราเอาขี้เกียจเพิ่ม อิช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 โอเคบล็อกไม้บล็อกไม้บล็อกไม้ โอเคเดี๋ยวเขียนป้ายก่อน
เองท่าจะพลาดไปเสียใหญ่แล้ว ข้าคิดไว้แล้วเชียว เองย่อมไม่เชื่อข้า จะให้ข้าเชื่อได้อย่างไร ในเมื่อมันไม่จริงสักนิด ที่เองลวงพ่อกับแม่ข้า หวังให้ข้าทิ้งรักจากดอกสร้อย ถึงกับต้องสร้างเรื่องมาหมดข้าเลยหรือเองเข้าใจข้าผิดเองบอกข้ามา เหตุใดเองถึงชังดอกสร้อย หากข้าชัง ข้าคงไม่คิดปกป้องดอกสร้อยหรอก
อันนี้ต่อนะทำ ชื่อยาว
ข้ารักเอง ข้าไม่ยอมให้ใครมาคิดร้ายกับคนที่เองรักได้ และข้าจะยอมให้เพื่อนรักต้องมาตายข้าก็ยอมไม่ได้
เดี๋ยวเพิ่มทุกอย่างเลย
ข้าจะเป็นฝัน ข้อความที่ข้าได้ยิน ทำไมฝันร้าย มันเป็นจริงแท้ เองต้องยอมรับมัน ไม่จริง ถ้าข้าไม่ได้เห็นด้วยตาข้าก็ไม่เชื่อ
อ่า
พ่อ
อันนี้ใครเนี่ย
เอาล่ะ ข้าจะ
ใครอะ
แต่ข้าอยากจะรู้
ขาดบล็อกอะ
พ่อคำที่ข้าว่า
โอ้ย
ผีกะอยู่ในร่างดอกสร้อย มันเคยฆ่าพ่อทองคำ เองจะทำเช่นไร ข้ายังไม่คิดไปไกลถึงข้อนั้น
ขุดขุดขุด อะไรอ่ะ
ยามนี้ขอแค่
เฮ้ยไอ้เปอร์
เองรีบไปตามน้ำผินและปานมาข้าจะออกเดินทาง จะได้ไขข้อสงสัยเสีย
โอเคต่อ ไป เฟซ กดติดตามผมหน่อยโอเค กดติดตามผมหน่อยอ่ะ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยล่ะไม่กดอ่ะไม่กดคืนนะเลย อยู่ไหนเอ่ย โอ้โหไม่กดดีกว่าไหมเนี่ย เอ้ย กดก็ได้อะกด แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะเอ้ยละ ไปละ ไปต่อ เฟซไลน์ ไป โอเค
พี่ต้องหน้าสร้อยบอกกับพริบตา มีอะไรอย่างติดหน้า
เอาจริงดิ
กับเจ้า
ก็กดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ กด มันเป็นไรกดไปเถอะ
ที่ผ่านมาน้องสร้อยว่างามนั่นกะ
มันก็แค่กด
แต่วันนี้น้องสร้อยของพี่ยิ้มแย้มแจ่มใส
ไปเถอะ
ห่อผ้าแล้วสบาย
ไม่ได้มั่นใจ
บ่อมทุกอม
ไม่เป็นไร
สวยงาม
สร้อยบัดใจสร้อยคนเดิมแล้วนะเจ้า พี่ม่อน
โอเค
สร้อยกับเจ้า
พ่อคำป้องชื่อใส่รุ่นน่ะ
แหวนต่อยกับ อันนี้ใครอีกอันเนี้ย อ่ะ มาดูแบบ ไหน คุณรู้เหรอผมอยู่ไหน รู้ก็มาเหอะ
เฮาได้เงินนักพอแล้ว เฮากลับไปยะไร่หว่านนา ไปป้อนที่หมู่บ้าน
ขุดหินแล้วกัน
เฮาก็อยู่ได้
ปองจันบอกว่าอยู่ที่นี่ได้สตางค์นักขนาด ปองจันคงแบบปิดหรอก
ยังไม่เคยบล็อกใครนะ ถ้าจะให้บล็อกก็
นับตั้งแต่เฮาออกมาจากเฮือน ก็มีแต่เรื่องบ่ดี คนสายเขา
หมู่โจรป่ามันคิดจะทำร้ายลูก
เพิ่ม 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 เพิ่ม
ควรตายแล้ว
เพิ่ม เพิ่ม
แต่วันหนึ่งเป็นหมูเฮาหรอป้อ
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
น้าฟองจัน และคนอื่น
เพิ่ม
สร้อยเป็นห่วงป้อ
เขาจะหนีไปที่ไหน
ภาคไหน 1.0.3 ครับ
มาสิงสร้อยบ่ได้
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ
อาผมคือสร้อย
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป
ลูกที่
นั่นเอง
ข้าผี
เดี๋ยวไอ้นี่สนกันใช่ไหม
มาสิงสร้อยบ่ได้
ประมาณนี้ได้ไหม
ตัวตะกรุดเส้นนี้ขนาด
เดี๋ยว 2
มันยาอย่างเฮาบ่ได้แล้วนะป้อ
พ่อจะเอาไปทิ้ง
ป้อจ๋าอย่านะป้อ
เอาทิ้งไปเสีย
ตอนนี้
นี่แหละจะทำร้ายหมู่เขาอ่ะ
เรากำลังดูอยู่
ลูกเฝ้าระวังแบบลูกระวัง ผีก้าตัวเนี้ย มันมีฤทธิ์เดชน่ากลัว ถ้าลูกมาเลี้ยงมัน ลูกก็จะพ้องมาได้ มาทำให้ลูกมีเสน่ห์เจ้าบ้านลงไหลในตัวลูก
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์
สร้อยรู้ ว่าป้อฮักสร้อย และยังมีคนที่ฮักและหวังดีกับสร้อย สร้อยมีกำลังใจ ก็ต้องสู้มันแหม สร้อยอย่าตกอยู่ในอำนาจชั่วร้ายของมัน เราต้องอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง
โอเค ขุดต่อ ไป ขอถามหน่อย โอ้ ไม่ต้องถามก็ได้นะอย่างเงี้ยเลย ก็คือฝักเอาไว้กินไง ก็คือฝักที่เรากินกันไง รู้จักเปล่าฝัก ไง
ทำประกันเพราะห่วง
ฝักอะรู้จักเปล่าฝักที่เรากินกันอะ ทุกวันเนี่ย
ชีวิต
เฮ้ย
ที่ไทยพาณิชย์ ความอร่อยและความสะดวกของโอนิกิริมีมาทุกยุคทุกสมัย ด้วยความใส่ใจและความพิถีพิถันในการคัดเลือกวัตถุดิบ
โอเค
และมาย่างให้กรอบ
เฮ้ยจะตายแล้ว
พร้อมแซลมอนย่างซีอิ๊วจนได้รสกลมกล่อม อร่อยสไตล์ญี่ปุ่นถึงมือคุณเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น การดูถูกตัวเอง ว่าคนไทยทำไม่ได้ มันคือจุดสิ้นสุด
เดี๋ยวต้องไปดูอาหารในหมู่บ้านแล้วไม่ไหวไม่ไหว
สีสัน
คนละฟักแต่ไม่เป็นไรต้อง ตอบก็ได้ ฟักอยู่ <laughs> ใช่ไหม จะตอบอย่างนี้ใช่ไหม จะให้ตอบอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้จริงรู้นะเนี่ย
พลังซักขจัดคราบพร้อมเกราะป้องกันคราบหนองไม่ให้คราบย้อนกลับมาติดผ้าไว้วิวให้ผ้าขาวสดใส สะอาดหอมพร้อมช่วยลดกลิ่นอับ เพื่อรสชาติที่ดีของกาแฟทุกแก้วผมเลือกใช้ใหม่ Falcon Professional นม UHT สำหรับตีฟองตีฟองให้ง่ายเก็บไว้ได้นานเหมาะกับมืออาชีพอย่างผมนม
เค เค
UHT ตีฟองต้อง Falcon Professional มีพลัง ที่พร้อมไปถึงยอดเขา
เค
Ford Ranger ใหม่ทุกงาน พบข้อเสนอพิเศษ
ไปแล้ว
ราคาออเดอร์300ฟรีจากไทย
อะไรนะสกายเอ้ยกาย กี่ซับแล้วเนี่ยตอนเนี้ยดูให้หน่อย
และระบายความร้อนออกอย่างต่อเนื่อง8 ชั่วโมง
รักและห่วงใยลูกแม่ใช้คูฟีเวอร์
คูฟีเวอร์ให้คุณแม่เก่งเรื่องดูแลลูก
ชาบลูเบอรี่ชีสเค้ก
แฟนไป เพศสัมพันธ์ ใช่เหรอ เพศสัมพันธ์คือกายมีแฟนแล้วเหรอ อะไรประมาณนั้นน่ะเหรอ ใช่ไหม กายมีแฟน ถูกต้องวะ ทีเดียวตาย เชื่อป่ะ โอเคต่อ
สุดสนุกครบทุกอารมณ์ เต็มที่ไปเลยกับ Daily Talk สุดฮอต พร้อมสกู๊ปแฟนมีติ้งสุดพิเศษของทาทาแฟมิลี่ในช่วง Black Zone Special มาเต็มขนาดนี้จะพลาดได้ไง Black Zone ตอนวันเสาร์หลัง
หืม ว่าแล้ว โทรไม่ได้อะกายมันติดสายอย่างเงี้ย
ผู้ชมทั่วเอเชียปาร์คชินเฮ และพระเอกสุดฮอตลีจงซอก พินอคคิโอรักนี้หัวใจไม่โกหก เริ่มคืนวันศุกร์ที่4 กุมภาพันธ์ live ล่าสุด เวลาดูซีรีส์ดังทางช่อง7สี
อะไร
ที่จะประกบกับรักแท้
ทำไม ไอเปอร์ทำไมมีเน็ตแล้วเหรอ มีเน็ตแล้วเหรอ โอเคแม่มาแล้ว
ไปอาบน้ำ ไม่ชาร์จแบตให้ฉันเหรอ
ลืม
เดี๋ยวแกจะโดน ไปอาบน้ำ
มาอีกแล้ว โอเค
มันดึกแล้วดิ
วันนี้ก็ขอคลิปเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย